ไปดูโคปาบ้างดีกว่าไหมฮะ
เมื่อวานนี้ก็มีการแข่งขันเหมือนกันนะคะโคปาอเมริกา
กับ
2016 ค่ะ ทางฝ่ายของเม็กซิโกนะคะ ไปพบกับเวเนซุเอลาปรากฏว่าสามารถที่จะควงแขนกันเข้าไปรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้
กับ
เพราะว่าแข่งขันกันไปได้ด้วยแต้ม 1-1 ค่ะ
แข่งกันที่
ครับ
NRG Stadium ที่เท็กซัสนะครับก่อนลงสนามนี่ทั้งคู่มี 6 แต้มเท่ากันนะครับ
คือเข้ารอบทั้งคู่แล้วแหละอยู่ที่ใครจะเป็นอันดับ1อันดับ 2
นะฮะ เดี๋ยวคุณมาดูลูกยิงก่อนฮะนาทีที่ 9 นะครับ ดูลูกยิงของเวเนซุเอลานะครับลูกนี้นาทีที่ 9 เป็นมาริเอลเวลัสเก้นะครับได้ยิงเต็มๆแกเป็นกองหลังนะฮะแต่ว่าการยิงนี่โอ้โหเหมือนกองหน้านะครับ
เป็นเซนเตอร์แบ็กของเวเนซุเอลานะครับแต่ว่าโอกาสมาพอเหมาะพอเจาะพอดีครับ
เฉียบมาก ค่ะ
ประตูที่ 2 ของทางเวลัสเกสด้วยนะครับในนามทีมชาตินะครับ
โอ้ยิง นี่ยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูของเม็กซิโกเลยนึกว่ากองหน้าจริงๆเป็นกองหลังนะฮะ
คือลูกแบบนี้เราเห็นในยุโรปเล่นกันเยอะนะฮะแต่ว่านี่เป็นนักเตะอเมริกาในนักเตะทวีปอเมริกามาเล่นก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันฮะแต่ทำได้เหมือนกันนะครับ
ครับ แต่ว่า
1-0 นะครับทางด้านเวเนซุเอลาขึ้นนำไปก่อนนะครับ
เม็กซิโกเนี่ยนะครับมาได้ประตูตีเสมอเนี่ยก่อนจะหมดเวลาในครึ่งหลังอยู่แล้วนะครับได้มา 1-1 โดยความสามารถเฉพาะตัวของเคซุสโคราโน่นะครับโคราน่าครับขออภัยครับเป็นฮีโร่เลยทีเดียวครับเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะการกระชากลากเลื้อยของเจ้าตัวนะ
โคโรนานะครับ ครับ อันนี้ยัง ดูนะฮะ ได้บอลมาจากทาคิโตโมเรโน่นะครับโคโรนาลากผ่านไปถึง 5 คนนะครับก่อนยิงผ่านมือผู้รักษาประตูของเวเนซุเอลาโคโรนานี่ก็เปลี่ยนตัวลงมาเหมือนกันนะครับแล้วก็เล่นได้ดีนะฮะโดยที่เม็กซิโกเองก่อนหน้านี้พยายามทำเกมรุกพอสมควรนะครับคือเริ่มเกมมาเม็กซิโกเองก็บุกหนักนะฮะทั้งโลซานโนเฮอร์นันเดสเองหรือแม้กระทั่งทาง
ถูกต้อง
ราอูคิมิเนสนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทำประตูไม่ได้สักทีนะฮะต้องเปลี่ยนทางคนนี้ลงมานะครับโคโรนานะครับแล้วก็
ก็ ถือว่าเป็นการวางแทคติกที่ถูกของเรื่องของเดลาตาเล่นะที่จะเปลี่ยนลงมาได้สำคัญเหลือเกินนะครับโดยเม็กซิโกก็ตอนนี้ผ่านเข้าสู่รอบ
ครับ
8 ทีมสุดท้ายแล้วแล้วก็เคยเป็นแชมป์รายการนี้ถึง 6 สมัยด้วยกันตอนนี้
เช่นเดียว กับ
ค่ะ
ทีมที่ไปรอ 8 ทีมมีใครกันบ้างคุณแอมเนี่ยให้
ใน 8 ทีมสุดท้าย
ทวนกันหน่อยดีกว่า
กับ
กลุ่ม A นะคะเจ้าภาพสหรัฐกับโคลอมเบียค่ะส่วนกลุ่ม
ครับ
กับ
B มีเปรูกับเอกวาดอร์นะคะตามมาด้วยกลุ่ม D ตอนนี้ยังเหลืออีก 1 นัดค่ะซึ่งตอนนี้ทางจ่าฝูงก็คืออาร์เจนตินานะคะมี 6 คะแนนเต็มรองจ่าฝูงคือชิลีมี
ครับ
3 คะแนนเทียบเท่ากับปานามาค่ะ
กับ และบราซิลฮะ
บราซิลตกรอบเลยครับ
ดิฉันตกใจมากที่ฉันเชียร์อยู่หายไปแล้ว
โอ้ไม่น่าเชื่อจริงครับบราซิลเจอ
ค่ะ
Hand of God เข้าไป